สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่วัดปู่สี่ศูนย์นาะครับ มาตามแนวทางปู่มาย้ำมาเน้นเนาะครับ ว่าปู่สิวงกลมหรือยังสิจังใดนะครับ ไปรับชมรับฟังคลิปไปพร้อมกันเนาะครับ ถ้าผู้ใดมักก็กดติดตามผู้ใดชอบก็กดไลค์ให้ขวัญฟ้าพาโชคด้วยนะครับ ไปครับผม
ขาลักลอยล่างกับสามตัวไทยแล้วครับปู <laughs>
งาน
หมุนสองครั้งนะปูเนาะครับ
นี่งวดก่อนเนี่ยเป็นจังซี่
ครับผม
มื้อนี้มาหยังครับ วัดปู่สี่ศูนย์
อ่านำไล่ซื้อ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับท่านผู้ชม
ครับผม
ครับเป็นบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่น้อง
อ่าครับ ครับ
ครับก็จะเอาไล่ซื้อครับมาเปิดดวงน้ำปูสี่ศูนย์ให้ครับท่านผู้ชมพี่น้อง
อืม
ครับเป็นว่าเพื่ออยากได้โชคนะครับเนาะครับ
ครับ
นี่ครับก็จะเอาไล่ซื้อไปให้ปูเปิดดวงให้ครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
ครับ
นั่นเนาะครับ ผู้ใดอยากบูชาหรือว่าอยากเปิดดวงก็ติดต่อทั้งบ่าวเฒ่า ทั้งขวัญฟ้าทั้งแม่หมูก็ได้นะครับ
ขวัญฟ้าก็ได้ครับ
อืม เดี๋ยวสิถ่ายรูปของท้าวเวสสุวรรณลงให้ท่านผู้ชมนะครับ รับชมนะครับ นี่กำลังสิไปถวายนะครับ
ไทยไทยเป็นเบิ่งอยู่ป่ะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณครับผมนี่ครับ สนใจบูชาครับก็จะแถมอ่าอ่าฝ่ายผูกแขนครับ
ครับ
ของปูสี่ศูนย์ครับท่านผู้ชมพี่น้องนี่ครับผม
อันนี้บูชาจักบาทครับ
ครับบูชาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผมนี่ครับท้าวเวสสุวรรณครับปูสี่ศูนย์ครับ
คือว่ามีสองสอง
มีแบบกรอบก็มีครับผมพอดีมื้อนี้แบบกรอบบริติดมาครับท่านผู้ชมพี่น้องแบบกรอบเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
แบบกรอบ อืม
ครับแบบเหรียญนี่หกร้อยเก้าสิบเก้าครับแถม
อืม
อ่าฝ่ายผูกแขนปูปลุกเสกแล้วครับผมครับ
แล้วก็เปิดดวงได้นำบ่ครับ
ครับกับน้ำลายซื้อมาเปิดดวงครับ
ครับผม
กับติดต่อที่ขวัญฟ้าก็ได้ครับผมขวัญฟ้าผ้าโชคก็ได้ครับ
ว่า อืม
บ่มีแม่เจ้าค่ะ
ครับผม
ซื้อแล้วครับเนาะมาเปิดดวงน้ำปูสี่ศูนย์ครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
ครับเอฟ ซี นะครับเนาะครับเป็นบูชาท้าวเวสสุวรรณครับพี่น้องครับกับน้ำได้ซื้อมาเปิดดวงน้ำปูสี่ศูนย์ครับท่านผู้ชมและพาท่านผู้ชมครับ มาฟังน้ำกันว่าปูจะยำจะเน้นตัวไหนด้วยครับพี่น้องกราบนมัสการครับปู
เงินก้อน
ครับผม
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
นมัสการครับ
ใกล้มือแล้วครับปู
ใกล้มือ สองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง
สองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งครับปู
ค่ะ
โอ้ครับนี่ครับ ปูวงตัวเดียวเน้นๆนะครับพี่น้องแปดสามครับ แต่ว่าสังเกตปู เน้นอ่าหาเจ็ดกับหาแปด เน้นร่องมาปูหรือจังไหนครับ
วงกลม วงวงกลม
ครับ
ตัวแท้แต่ว่าเน้นร่องเนอะ
โอ้ค่ะ
ครับ
ครับ
วงกลมตัวแท้เน้นร่อง ครับ
อ่ามีความหมายมีความหมาย
มีความหมายป่ะครับปู
มีความหมาย
ค่ะ
ครับ
ใจร้อนนะ
ค่ะ
ผม
<laughs> เออมีความหมาย
ตัวสามตัวหยัง ศูนย์สิมาบนล่างเลยบ่ปู่ ศูนย์แปดสามครับสามตัว
แม่นแต่แปดสามมามันจะมาศูนย์แปดสามเลย
โอ
ครับปูโอ
้ ครับ
ค่ะ
้
ศูนย์นี่เป็นหลักร้อยเนาะค่ะ
อืม
ครับ สามตัวบนศูนย์แปดสามหางเดียว
อืม อืม ครับ
โอ้ครับปู
เน้นที่หาเจ็ดแปดเจ็ด
เน้นที่หาเจ็ดแปดเจ็ด ครับโอ้ครับท่านผู้ชม ครับ ปูเน้นให้เลยนะครับผม ครับ วงกลมที่แปดสามครับชุดบน ครับหาเจ็ดแปดเจ็ดกระร่องนะครับผม ครับ อืม
นี่แหละมัน มันอาจจะเป็น ลักษณะนี้ก็ได้
ครับปู
แบบนี้ว่า เก้าหกหนึ่งหกสินะเขา
ครับปู
ค่ะ
เน้น
อืม
อืม
ตัวนี้ เป็นลักษณะเดียวกัน
ครับ
ส่วนหลักร้อย เก้าศูนย์สี่มาตัวหลักร้อย
ครับ
โอ้
เก้าศูนย์
หลัก
เก้าศูนย์สี่มาตัว
สี่
หลักลอยมีสามตัวนะปูเนาะ
หลักร้อยมันก็เดินดีเด้
ครับ
เดินเศร้าเกาหวัดหลักร้อย
เก้าศูนย์สี่มาตัว
แม่นเก้าศูนย์สี่มาตัวหลักร้อยบน
ครับปู
มันมีหลักร้อยล่างไง
อืม ครับปู
ค่ะ
หลักร้อย
โอ้
ครับ ถ่ายหลักลอยล่างกับสามตัวไทายแล้วครับปู <laughs> หมุนสองครั้งนะปูเนาะ ครับ
นี่งวดก้อนนี่เป็นหนังสือ
ครับผม
งวดก้อนนี่เป็นหนังสือ หนึ่งสองเจ็ดหลักร้อยบน
ครับปู
อืมครับ
มันก็มาเขามันก็ออกหนึ่งเก้าหก
ครับ
ค่ะ
งวดที่ยี่สิบแปด
ครับผม
วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้า
ครับปู อืม
นี่เป็นลักษณะ มางวดก่อน
ครับ
สูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งยี่สิบเก้า
ครับ
สูตรหนึ่งสามสิบเอ็ดเห็นป่ะ
ครับปู
หลักร้อยมัน
ค่ะ
งวดนี้เป็นงวดที่สามสิบ
ครับ
งวดงวดที่แล้วเป็นงวดที่ เป็นงวดที่ยี่สิบเก้างวดที่เป็นงวดที่สามสิบ
ครับปู
มันจะได้ นี่จะเป็นเก้าศูนย์สี่งวดที่สามสิบ
ครับ
ค่ะ
หลักร้อยบน
ยี่สิบเก้างวดรวด
นะครับปู
แม่นหลักร้อยบน
เก้าศูนย์สี่
หลักร้อยเป็นงวดที่สามสิบงวดที่แล้วมันเป็นงวดที่ยี่สิบเก้า
ครับ ครับปู
ค่ะ
ครับผม
ครับงวดที่แล้วหลักร้อยกับ เข่านะครับหลักร้อยหนึ่งครับ สู่ปูงวดที่งวดที่ยี่สิบเก้างวดนี้เก้าศูนย์สี่งวดที่สามสิบ
งวดที่ยี่งวดที่ยี่สิบเก้า
ครับ งวดที่ยี่สิบเก้า
หนึ่งสองเจ็ด
ครับปู
มาตัว
หลักร้อยเนาะครับผม ครับ
หนึ่งสองเจ็ด
อืม ครับปู
ค่ะ
เด่นเด่น ดีว่าดีมันแซงทางโค้ง
อืม
ครับ อาจมาแซงโค้งสุดท้ายแล้วเนาะปูเนาะ
อาจสิแซงโค้งสุดท้าย
ครับ อืม
สองตัวนี้ก็สิแซงโค้งสุดท้าย
อ่าครับ
แต่มันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วโค้งโค้งแล้ว
ค่ะ
ครับ
อืม
อืม
แต่ว่านี่โค้งสุดท้ายแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ครับปู
ค่ะ
ว่ามีเปลี่ยนแปลงหยัง
ค่ะ
ครับ
เปลี่ยนแปลงแต่อยังได้หันละ
อยู่ในนี่แล้วมาปู
อย่ามาแห้งอย่ามา
อืม
ค่ะ
ครับผม
มาแห้ง
แต่เลขลับอันโค้งสุดท้ายสิมีอีกบ่ค่ะ
บ่มี
บ่มีมาปู
บ่มีแล้วแม่นบ่ค่ะ
บ่มีบ่ให้เลขลับ
บ่ให้เล็กรับมาปู
ค่ะ
ครับ
เลขลับให้เขาเจ้ารุ่นเอา
อืม ค่ะ
<laughs> ครับแต่ว่าเนี่ยครับตอน
คัน คันคันปล่อยให้ให้เขาเจ้ารุ่นนำมันปลดไปแล้วได้ตังค์
ครับปู
ค่ะ
อืม ครับ
อืม
มีลับมีไง
อ่าคันรับนี่คือต้องรับนะปูบ่บอกนะปู
ค่ะ
ต้องรับต้องบ่บอก
ลับคือเงียบเนาะค่ะ
ต้องบ่บอก <laughs> ครับ
เดี๋ยว
อืม ครับ
เป็นตะปังนี่ดอกมันเนี่ย
ค่ะ
นั่นนะครับปูอืม
แต่ปังอยู่แม่นบ่ค่ะปู่
ครับ
เป็นตะแห้งเป็นตะหยังอยู่
ครับผม
ปู่สามนี่สิลงล่างได้บ่ครับ สิมีโอกาสบ่
ล่างก็ให้ไม่แห้งแล้ว
เอ้ยหายแพงแล้ว <laughs> เอา
อ่า นี่
ล่างเดือนเดียวก็ได้มีแค่นั้นเอาเน้นๆ
นะครับปู
อ๋อ
มาเลยเนื้อๆมาเลย
ครับ
เหนือๆเลยเหรอครับ
บ่ต้องมี ควันมีหยังลงก็ยังเหล็กบน
อ่าครับปู
อ๋อครับ
ค่ะ
อืม ครับท่านผู้ชมครับ
มันก็เดินดี
เดินดีนะครับ
แปดศูนย์นี่อาจจะ มาแรงแซงทางโค้งมาปู
มัน มันส้นกันหลายสูตรนะแต่
ครับปู ครับ
เป็นห้องนี้
อืม
วงกลมที่เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ ครับปู
ลองแปดศูนย์
ลองแปดศูนย์ตรงๆไม่ต้องกลับครับท่านผู้ชมครับ
ตรงตรงบนก็ตรงตรง
บนก็ตรงๆแต่ว่าปูว่า แปดศูนย์นี่อาจจะมาแรงเด้อครับพี่น้อง ครับ
แซงทางโค้งเลยครับ
ปูว่าอาจจะแซงทางโค้งครับ สองตัวนี้เน้นไปเลยปูว่าสองคูเท่านั้น ครับ ชุดบนเนาะปู แปดสามวงให้แปดสามตัวเดียวแต่ว่าหาเจ็ดกับแปดเจ็ดนี่มาแรงคือกันบ่ปู
อืม
มาแรงคือกันครับผม
ซื้อแล้วฝันดี
ฝันดีบ่ปูเอา
อืม
อืม
ปูฝันจังไดครับผม
ซื้อแล้วฝันดีดี
ฝันดี
แนวเฮ็ดเลขล่างเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ปู
เลขล่างงวดที่สามสิบมันจะเด่นที่หกศูนย์
ครับ
แปดศูนย์เก้าศูนย์
ครับ ครับปู
อันนั้นก็ว่าได้ในรุดเด้
ครับ
ครับ
ยี่สิบเก้างวดรวดขึ้นกันเด้
อืมครับ
ครับ
มาในส่วนล่าง ตัวนี้เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ก็เดินดีว่าท่านได้สะดุดขึ้นกัน
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ระหว่างเจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์มาส้นกันกับหกศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์ ครับ
มันสิเด่นที่ตัวใด
แปดศูนย์ครับปู
นั่นล่ะ แม่นบ่
แม่นครับ
ฝันดีดี
อืม ฝันดี
ค่ะ
อืม
<laughs>
<laughs>
ครับฝันจังไหนปู
ฝันว่าเขาเอามาสร้างห้องน้ำถวาย
ครับ โอื
ม
เป็นก็ยังวัดป่าวัดนั่นนี่ล่ะ
้ ครับปู
เขาเจ้ามันไปรับไปรับห้องน้ำ
ครับ
รับห้องน้ำก็ยังโพ่นพริกโพ่นอิหยังธรรมดาเท่านี้
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นเฮ็ดห้องน้ำอิหยังไว้ให้
ครับ
ห้องน้ำก็สังกะสีเก่าเก่าดอก
ครับผม
ค่ะ
อืมเอาสังกะสีเฮ็ด
ครับ
เฮ็ดประตูมัน
ยก
ประตูก็ซ้ำประตูเป็ดประตูไก่นี่ไหม
โอ้
ครับผม
อืม
<laughs> พอได้หลอดเขาเนี่ย
<laughs> เลขสิบ่ตัวเก่าซะบ่ค่ะปู่
ครับ
วันนี้ก็เลยสิเข้าไปเบิ่งห้องน้ำก็น่าล้างไม้ล้างมือกันนะว่าซั่น
ค่ะ
ครับ
มันผ้าจีวรเฮามันเอากองไว้เห็นบ่พับกองไว้ก็เจ้าเพิ่นร้อยเอาเงินยัดใส่ตะหึงบ่
ค่ะ
ครับปู
อืม
พวกปัจจัยนะ
ค่ะ
หมอบอกง่ายนึง
ครับปู
มันบ่ฮู้จักก็เลยไปพาดพาดบ่าเขาสิเข้าไปก้มก้มว่าสิเข้าประตูอันอันห้องน้ำมันล่ะไปล้างไม้ล้างมือนี่ล่ะ
ครับ ครับปู
แล้วสิไปเบิ่งจะว่าเฮ็ดแต่พอใส่ได้ก็ได้ดอกว่าซั่น
ครับ
อืม
โอ
อืม
ครับ
กำลังสิ้ก้มตกปัวลงมาถุงเงินไหม
ครับ โอ
อื้ ม
อืม
ปู
ใส่ก็จะใส่ถุงถุงหิ้วเฮานี่นะ
ครับ
จากใบร้อยใบพันใบห้าร้อยใบเหรียญเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบมี
ค่ะ
ครับอืม
ก็เลยก้มลงไปว่าสิกอบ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 ใส่ถุงถุงมันขาด
ครับปู
ถุงนั้นน่ะ
อืม
นะ
อืม
มานี่พอมือออกมาอีหยังล่ะหลวงพ่อว่าซั่น
ครับ
ว่าจะก็จะเอาอีหยังบุมาใส่ <laughs> หาไว้ก้มลงไปมันหล่นลุกลงมัน
ครับ
ปัจจัยซะแล้วว่า
อืม
<laughs>
อือเอาไว้หั่นละว่าซั่นเดี๋ยวสิเก็บไว้ให้ดอกว่าซั่นก็จะว่า
ครับ
อืมครับ
ครับปู
แต่ว่ากระเซกไว้แล้วละว่าซั่นตัวก็เอาไป
ครับ <laughs>
อืม
<laughs> นับเบิ่งใหม่เลยมันสิครบบ่บูซั่นนั้นหรือว่า
ครับ
ค่ะ
อ้าวรู้สึกตัวก็มาว่ามันฝันดีบ่ว่ามัน
เข้าแล้วบ่ปู
เนาะ
ครับผม
ค่ะ
คือฝันส้มนี่
ครับ
แต่ว่าส่วนบนมันเน้นไปที่อันมันปัดส่วนกันที่ห้าเจ็ด
ครับ
นี่เฮ็ดเฮ็ดเหรียญซื่อเด้
ครับปู
เฮ็ดอีเหรียญซื่อนะอันนี้มันก็ว่าท่านได้หลายงวดดอกมันสิเก้าคู่แม่นบ่ที่ห้าเจ็ดแปดเจ็ด
ครับแมนครับปูครับ
ค่ะ
นั่นล่ะ
ชุดชุดบนปูนี่ครับมีหาเจ็ดกับแปดเจ็ดกับจะชนชุดที่ปูให้
แม่น
ครับผม
แม่นบ่
แมนครับ
นี่เลยเลยเฮ็ดหนังสือไว้
ค่ะ
ครับผม
มันอาจจะแซงทางโค้ง
อืม
แซงทางโค้ง
ได้บ่แม่นว่าเฮา
ค่ะ
ครับปู
เปลี่ยนแปลงเด้เฮาวิเคราะห์เบิ่ง
ค่ะ
ครับโอ้
สูตรเดินดีต่อสูตรสูตรเดินดีมันส่วนกันจังซี่นะ
ครับปู
มันจะไปเด่นที่ตัวไหนนะ
อืม ครับ
ตัวนี้เฮากับมาส่วนกันตัวนี้เห็นบ่
ครับปู
เดินดีตัวเดินดี ตัวนั้นงวดที่สามสิบนะ
ครับผม ครับ
หกศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์งวดที่สามสิบ
ครับปู
อืม ครับ
อันนี้มันเป็นงวดที่ยี่สิบเก้า
ครับ
งวดที่ยี่สิบเก้ามันจะได้สอง
ครับ
อืม
งวดที่สามสิบมันก็จะเป็นหกศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์มันส่วนกันแล้วมันจะมาเด่นตัวนี้เห็นไหม
ครับ ครับปู
อืมครับ
มันว่าเฮาเปลี่ยนแปลงเนี่ยเฮาวิเคราะห์เบิ่ง
ครับผม
ความน่าจะเป็น
ครับ
อืม
ค่ะ
กันตัวนั้นหลุดมันก็จะมาปัวตัวนี้ให้เรานี่นะ
ครับปู
กันตัวนี้หลุด <laughs> เฮากันหลุด
ครับ
<laughs>
ค่ะ
ครับ
มันเป็นสภาพอันนี้จัง
ครับ
ของบ่เที่ยงบ่มั่น
อืมครับผม
เอาครับท่านผู้ชมครับแคปออเดอร์ครับผมตามนี้เนาะครับพี่น้องครับปูวาฝันดีครับผมครับย้ำให้แล้วครับ
นั่นแหละครับ แนวทางของปู่ สี่สิบ เนาะครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุก